ออร่าซุปตาจับเปิดว่ายูฟ่าดลพร มือเซตอนาคตใหม่ลูกยางสาวไทย กลายเป็นขวัญใจของแฟนกีฬา volleyball ไทยคนล่าสุดไปเรียบร้อยสำหรับน้องยูฟ่าดลพรสินโพที่แจ้งเกิดจากทัวร์นาเมนต์ซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม มีส่วนช่วยทีมลูกยางสาวไทยคว้าแชมป์ไปครองด้วยชัยชนะเหนือคู่แข่งร่วมอาเซียน สามถึงศูนย์ เซตทั้งสามนัดสำหรับน้องยูฟ่าเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ปัจจุบันอายุแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นแจ้งเกิดในระดับทีมชาติตั้งแต่ครั้งมีชื่อติดทีมชุด ยู สิบแปด ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่ประเทศเม็กซิโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยพาทัพตบสาวไทยรุ่นจิ๋วเข้าถึงรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายก่อนจบอันดับ สิบเอ็ด ในทัวร์นาเมนต์นั้นพร้อมได้รับคำชมจากสตาฟโค้ชและแฟนลูกยางไม่น้อยจากนั้นน้องยูฟ่ารับบทบาทตัวตบทำคะแนนและกัปตันทีมชาติไทยเฉิดฉายในประเทศคาซัคสถานด้วยการคว้าอันดับ สาม ในรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสอง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีด้วยฟอร์มการตบที่โดดเด่นไม่แพ้หน้าตาจนถูกหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่ามีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่ในอนาคตอย่างไรก็ดีนอกจากทักษะการตบลูกที่เฉียบขาดแล้วน้องยูฟ่ายังมีความสามารถรอบด้านจนล่าสุดถูกผลักดันให้เล่นในตำแหน่งมือเซตเป็นการถาวรเพื่อต่อยอดในระยะยาวก่อนจะถูกเรียกมาติดชุดใหญ่ครั้งแรกในศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบสาม สนามสองสลับกันลงเล่นกับรุ่นพี่อย่างชมพู่พรพันธ์เกิดปราดโดยมีซาร่านุสราต้อมคำตำนานมือเซตคอยดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งด้วยฝีไม้ลายมือที่โดดเด่นมาพร้อมรูปลักษณ์ขาวหมวยสดใสน่ารักทำให้น้องยูฟ่ากลายเป็นขวัญใจคนล่าสุดของแฟน volleyball ไทยอย่างรวดเร็วและถูกคาดหมายให้เป็นกำลังหลักของทีมชาติไทยในอีกทศวรรษต่อจากนี้เลยทีเดียวสำหรับแฟนกีฬาลูกยางที่อยากติดตามผลงานและความน่ารักของมือเซตคนเก่งดาวดวงล่าสุดของทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ตามไป follow อินสตาแกรมดอนฟอนสิบเอ็ดและ เฟซบุ๊กดอนโพนซินโพกันได้เลย